สวัสดีค่ะทุกคน เมนูของว่างวันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆ ใช้เวลาไม่นาน แต่อร่อยได้เรื่องได้ราวนะคะ นั่นก็คือเมนูขนมปังอบหน้าผักโขมแฮมชีสนั่นเอง
Okay.
วิธีทำก็ง่ายๆ แค่ไปเก็บผักโขมปลอดสารที่เกิดเองอย่างมากมายที่หลังบ้าน มาล้างแล้วก็หั่นชิ้นหยาบเตรียมไว้ แล้วนำหม้อใส่น้ำตั้งไฟ พอเดือดใส่ผักโขมลงไปลวกเร็วๆประมาณหนึ่งนาที ปิดไฟยกลง รินน้ำออกให้สะเด็ดนำหม้อกลับมาตั้งไฟใหม่ ใส่นมรสจืดเล็กน้อยตามด้วยเนยจืดเท่าๆกัน หรือจะใช้ครีมสดอย่างเดียวก็ได้ แล้วใส่ผักโขมลวกลงไป ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยป่นเล็กน้อย ถ้าชอบกระเทียมสับละเอียดก็ใส่เลย คนพอเนยละลายและเข้ากันดี ปิดไฟพักไว้ให้เย็น จากนั้นไปวอร์มเตาอบไฟบนล่าง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส เอาขนมปังใส่ตะแกรงเข้าอบให้กรอบ หั่นแฮมและชีสเตรียมไว้ ใครชอบเบคอนหรืออย่างอื่นก็ใส่ได้ สิบ นาทีผ่านไปผักขนมปังเริ่มกรอบ ก็เอาออกมาแต่งหน้าด้วยผักโขมที่เราเตรียมไว้ ท็อปปิ้งด้วยแฮมและชีสบนสุด เอาเข้าอบอีกรอบ คราวนี้เพิ่มความร้อนเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้า นาที โดย ห้า นาทีสุดท้าย ปรับเหลือแค่ไฟบน เพื่อให้ชีสเยิ้มเกรียมเล็กน้อยให้ดูน่ากิน ครบเวลาปิดไฟ เอาขนมจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟร้อนๆ กลิ่นหอมตลบอบอวนชวนน้ำลายไหล กินคู่กับกาแฟคาปูชิโน่โบราณเย็นๆ อร่อยฟินอยู่ท้อง ลองไปทำกันดูนะคะ
Okay.